สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียหมาพาล้มโต๊ะเช่นเคยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรายังอยู่กันที่ทัศนฟุตบอลโลกครับ World Cup สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์นะครับ วันนี้ยังคงเป็น สี่ คู่เช่นเคยนะครับ จัดหนักจัดเต็มเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นนัดสุดท้ายนะครับ นัดที่ สาม ของกลุ่ม A และกลุ่ม B ครับ นัดชี้ชะตาเข้ารอบตกรอบแล้วครับ อ่าสี่คู่ แปด ทีมวันนี้นะครับ มีคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมทีละคู่กันเลยนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปพบเจอนะครับทั้ง สี่ คู่นะครับแปดทีมว่ามีความพร้อมมากขนาดไหนนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สอบถามเฮียเข้ามานะครับว่าเล่นอยู่เว็บอะไรน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนนะครับฝากเพื่อนๆติดตามได้เลยแล้วกันนะครับตามลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ด้านล่างหรือว่าลิงก์ที่อยู่ในคอมเมนต์นะครับในนั้นมีความสุขดีๆรอเพื่อนๆอยู่อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ อ่ะมาว่ากันที่ สี่ คู่วันนี้ดีกว่าครับ สี่ คู่วันนี้นะครับอ่าแข่งพร้อมกันนะครับในแต่ละกลุ่มนะครับอ่าเริ่มกันที่กลุ่ม A นะครับเตะพร้อมกัน สอง คู่เลยนะครับตอนสี่ทุ่มตรงครับคู่ระหว่างทีมชาติเอกวาดอร์พบกับทีมชาติเซเนกัลครับและก็อีกหนึ่งคู่เป็นทีมชาติเนเธอร์แลนด์พบกับทีมชาติกาตาร์เจ้าภาพนะครับตอนนี้ทั้งสองคู่นี้เตะพร้อมกันนะครับตอนสี่ทุ่มตรงนะครับเพื่อไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับเพราะว่าด้วยความที่เป็นนัดสุดท้ายของกลุ่มนะครับอ่ามีผลต่อการเข้ารอบตกรอบนะครับส่วนคู่ดึกครับอยู่ในตีสองตรงทั้งสองคู่นะครับคู่ระหว่างทีมชาติอิหร่านพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นทีมชาติเวลส์พบกับทีมชาติอังกฤษครับอ่าทั้งสองคู่นี้อยู่ในกลุ่ม B นะครับอืมก็ถือว่านัดสุดท้ายของกลุ่มแล้วครับก็เริ่มจะเห็นภาพเค้าโครงที่ชัดเจนบ้างแล้วนะครับว่าทีมไหนพอจะมีลุ้นเข้ารอบทีมไหนที่จะต้องดิ้นรนแล้วครับจากการที่ทำผลงานสองนัดที่ผ่านมาได้ไม่ดีนัดนี้ต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะครับเพื่อยังหวังลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมต่อไปนะครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับอ่ะเราไปดูรายละเอียดทีละคู่กันเลยแล้วกันครับเราไปที่กลุ่ม A คู่แรกก่อนเลยแล้วกันครับตอนสี่ทุ่มตรงคู่ระหว่างทีมชาติเอกวาดอร์พบกับทีมชาติเซเนกัลครับอ่าคู่นี้นะครับก็จากอันดับตารางคะแนนปัจจุบันเนี่ยถือว่าก็ยังได้ลุ้นเข้ารอบตกรอบกันทั้งคู่นะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตรงนั้นครับมาดูสภาพตัวผู้เล่นความพร้อมและสิบเอ็ดตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามทั้งสองทีมก่อนเลยแล้วกันครับไปดู ห้า สี่ หนึ่ง ของทีมชาติเอกวาดอร์ก่อนเลยแล้วกันครับผู้รักษาประตูครับใช้ทางด้านของอาเล็กซานดราโดมิงเกส ขึ้นมาที่แผงกองหลังทั้งสี่คนครับแบ็คขวานะครับใช้ทางด้านของไอตันเปรเซโด คู่ตัวกลางครับสามคนเลยครับอ่าเล่นเกมรับเหนียวแน่นนะครับใช้ทางด้านของเปียโล ฮินคัมพายยินกับทางด้านของเฟลิกตอเลสไซเซโดครับและอีกหนึ่งคนนะครับเป็นด้านของแจ็คสันเวอร์นาซา ในขณะที่แบ็คซ้ายนะครับใช้ทางด้านของเปอร์วิสเอสตูปิยานครับอ่าหรืออาจจะขยับไปเล่น สาม ห้า สองอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าเอกวาดอร์เนี่ยเป็นทีมที่ระบบค่อนข้างหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์ครับมิดฟิลด์ใช้สี่คนนะครับริมเส้นทางด้านขวาขวาเป็นทางด้านของกอนซาโดคิมิเนส คู่เซนอ่าคู่กลางครับมิดฟิลด์คู่กลางเป็นคาร์ลอสกรูเอโซยืนกับทางด้านของมอยเซสไซเซโดครับในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับใช้กัปตันทีมอย่างเอนนาวาเลนเซีย หน้าเป้านะครับใช้ทางด้านของไมเคิลเอสตราดาครับอ่าถือว่ายัง full team อยู่นะครับสำหรับทีมชาติเอกวาดอร์นะครับไปดู สี่ สอง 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 ของเซเนกัลกันบ้างครับผู้รักษาประตูใช้เอดูอาโดเมนดี้นะครับผู้รักษาประตูจากสโมสรเชลซีนะครับขึ้นมาที่แผงกองหลังทั้งสี่คนครับแบ็คขวาใช้ยูซุฟซาบารี คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับยังคงเป็นวลาซีเซสยืนกับทางด้านของอับดูเดียโรในขณะที่แบ็คซ้ายนะครับเป็นอิสมาเอลยาคอฟ มิดฟิลด์ตัวรับสองคนนะครับอ่าน้องปาริสเมนดี้ยืนกับทางด้านของไอริซากานาเกครับมิดฟิลด์เกมลุกนะครับสองคนอิสมาลาซายืนกับทางด้านของเครแปงเดียต้าครับคู่หน้านะครับยังคงเป็นบูไลเดียยืนกับทางด้านของฟามาล่าดีดีอูครับอ่าถือว่าจัดหนักจัดเต็มกันทั้งคู่แล้วครับสำหรับสองทีมนี้นะครับเพื่อว่า ลุ้นเข้ารอบไปด้วยกันครับเหมือนที่บอกไปว่ายังมีลุ้นเข้ารอบตกรอบด้วยกันทั้งคู่นะครับ ผลตารางคะแนนเหมือนที่เฮียบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับคู่นี้เอกวาดอร์มีสี่คะแนนนะครับจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับในขณะที่เซเนกัลเนี่ยก็มีสามคะแนนครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมานะครับถือว่าก็ผลงานทั้งคู่เนี่ยน่าลุ้นที่จะได้เข้ารอบตกรอบกันทั้งคู่เลยทีเดียวนะครับไปดูผลงานการพบเจอกันคู่นี้สักหน่อยแล้วกันครับจากการบันทึกไว้นะครับพบเจอกันมาหนึ่งครั้งครับในปีสองพันห้านู่นเลยนะครับเป็นทีมชาติเซเนกัลนะครับเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับโอ้ย้อนหลังไปค่อนข้างไกลเลยทีเดียวนะครับ ไปดูผลงานหลังๆของทั้งสองทีมกันดีกว่าครับไปดูหกเกมหลังนะครับหกเกมหลังของเนเธอร์แลนด์ครับขอขออภัยครับของเอกวาดอร์นะครับถูกแปรเปลี่ยนเป็นชนะสองเสมอสี่นะครับยังอยู่ในเวิลด์คัพมาสองนัดนะครับก็เสมอเนเธอร์แลนด์ หนึ่งหนึ่ง นะครับเหมือนที่แจ้งไปนะครับแล้วก็ชนะเจ้าภาพ กาตาร์ได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องมาสี่เกมนะครับก่อนที่จะมาฟุตบอลโลกเนี่ยก็เสมออิรัก ศูนย์ศูนย์ เสมอญี่ปุ่น ศูนย์ศูนย์ เสมอซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ศูนย์ นะครับถือว่าเหนียวแน่นประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับหกเกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครนะครับ ไปดูหกเกมหลังของทางด้านเซเนกัลกันบ้างแล้วกันครับเซเนกัลหกเกมหลังเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับอยู่ในเวิลด์คัพมาสองเกมนะครับชนะเจ้าภาพกาตาร์มา สามหนึ่ง แล้วก็แพ้เนเธอร์แลนด์ ศูนย์สอง นะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องมาสองเกมก่อนมาฟุตบอลโลกก็เสมออิหร่านหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็บุกไปชนะโบลิเวียได้สองประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าผลงานเนี่ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงครับแต่ความเหนียวแน่นเนี่ยแอบมองไปทางทีมชาติเอกวาดอร์นะเพราะว่าเล่นมาสองเกมเนี่ยดูเหนียวแน่นกว่าเซเนกัลเลยทีเดียวครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูแฮนดิแคป ดูความได้เปรียบเสียเปรียบของคู่นี้กันสักหน่อยแล้วกันนะแฮนดิแคปคู่นี้นะครับเฮียเช็คมาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่เอกวาดอร์นะครับไหลไปถึงราคาปอปอแล้วนะตอนแรกเนี่ยเขาเปิดมาเสมอๆนะครับแต่ตอนเนี้ยราคาไปอยู่ที่ปอเอกวาดอร์นะครับก็ถือว่าราคาเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ คู่นี้นะครับเฮียอยากให้มองผลงานทั้งสองเกมที่ผ่านมานะครับของทั้งสองทีมนะครับหลังเล่นฟุตบอลโลกมาสองนัดนะครับ เฮียมองอย่างถี่ถ้วนแล้วเนี่ยมองว่าเอกวาดอร์เนี่ยทีมระบบทีมค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอ่าเล่นแดนกลางได้ค่อนข้างดีและก็เหนียวแน่นประมาณนึงเกมแรกที่ชนะเจ้าภาพอย่างกาตาร์มาเนี่ยก็ถือว่าคุมเกมได้อยู่อยู่หมัด คุมได้ทุกจังหวะเลยครับในขณะที่เกมที่สองที่เขาเล่นกับเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาเล่นดีเลยทีเดียวนะครับเขาเล่นได้อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวนะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยเอ่อทำผลงานได้เนี่ยแดนกลางเนี่ยแทบจะเบียดเบียดเอกวาดอร์เลยนะถือว่าลูกไล่ลูกชนในเอกวาดอร์ดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับในขณะที่ ก่อนจะแข่งเนี่ยก็เราก็ซื้อเกมรุกของเนเธอร์แลนด์นะครับมามั่นใจว่าเนเธอร์แลนด์เอาชนะได้พอเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยเนเธอร์แลนด์ยิงได้ลูกหนึ่งปุ๊บทำอะไรเอกวาดอร์ไม่ได้นะกลายเป็นเอกวาดอร์เนี่ยพยายามบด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 แล้วก็เอาคืนได้นะครับตีเสมอเนเธอร์แลนด์มาได้อย่างอย่างอย่างน่าอย่างน่าชื่นชมเลยทีเดียวนะครับคู่นี้ครับกับราคาเอกวาดอร์ต่อปอนด์นะครับเฮียขอมองไปต่อเอกวาดอร์นะครับอยากยังแอบมั่นใจลึกว่าเอกวาดอร์เนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับในทัวร์นาเมนต์นี้ เต็มที่เลยคือเสมอแล้วเสียหูหนึ่งนะครับแต่เฮียเชื่อว่าเอกวาดอร์นั้นเนี่ยชนะเซเนกัลได้ครับและก็ชนะได้ไม่ยากจนเกินไปด้วยนะครับเพราะเซเนกัลนั้นเนี่ยต้องมาเล่นชนะนะครับเพราะว่าแต้มเขาน้อยกว่าเนเธอร์แลนด์กับน้อยกว่าเอกวาดอร์นะคู่แรกครับฝากไว้ที่เอกวาดอร์แล้วกันนะมั่นใจว่าเอกวาดอร์เนี่ยชนะได้นะครับ ไปดูคู่ที่สองนะครับคู่ที่สองระหว่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับพบกับทีมชาติกาตาร์นะครับคู่นี้เล่นตอนสี่ทุ่มตรงครับเช่นเดียวกับคู่เอกวาดอร์กับเซเนกัลนะครับอ่ะไปดูสภาพตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามทั้งสองทีมก่อนเลยแล้วกันครับเนเธอร์แลนด์ครับเล่นระบบ สาม สี่ สองอ่ะขออภัยครับ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นแอนเดรส นอปเพิร์ตอยู่นะครับขึ้นมาที่แผงกองหลังทั้งสามคนครับมาตาเดลีกยืนกับทางด้านของเฟอร์กิลฟันไดและอีกหนึ่งคนเป็นทางด้านของนาธานอาเก้ครับ แผงมิดฟิลด์สี่คนนะครับริมเส้นทางด้านฝั่งขวาเป็นเดนเซลดุมฟรี คู่กลางนะครับแฟรงกี้เดยองครับยืนกับทางด้านของเออเชนคุมเมเนอร์ในขณะที่ แบ็กซ้ายนะครับริมเส้นฝั่งซ้ายใช้วิงแบ็กนะเล่นระบบวิงแบ็กนะครับเป็นดานี่บินครับ เพลย์เมเกอร์นะครับมิดฟิลด์ตัวรุกใช้ดาวี่คาสเซนครับในขณะที่หน้าเป้านะเป็นเอ่อสเตเพนเบกไวนะครับยืนกับทางด้านของโคดี้คัปโปครับที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยทีเดียวครับเล่นมาสองเกมยิงไปสองประตูนะครับสำหรับกักโปนะครับ ไปดู สาม สี่ หนึ่ง สอง ของเจ้าภาพกาตาร์กันบ้างครับผู้รักษาประตูใช้ทางด้านของมาเชลบาชาม กองหลังทั้งสามคนครับตาริวสมานยืนกับทางด้านของบัวเลมคูกี้และอีกหนึ่งคนก็เป็นทางด้านของอับเดลคาริมฮัสซันครับ ขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์นะครับริมเส้นฝั่งขวาเป็นอิสมาอิลโมฮัมหมัด มิดฟิลด์คู่กลางนะครับเป็นฮัสซันอัลไฮดอสยืนกับทางด้านของคาริมบูดีอัฟครับในขณะที่ริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นโฮมัมอาเมด เพลย์เมเกอร์นะครับใช้ทางด้านของมูฮัมมาลีมุนตารีคู่หน้านะครับยังคงเป็นทางด้านของอัลโมดอาลียืนกับทางด้านของอัฟคามอาคีฟครับอ่าถือว่าตัวผู้เล่นก็ก็พร้อมนะครับทั้งสองทีมนะครับอ่า อันดับคะแนนอันดับตารางคะแนนคู่นี้ครับเหมือนที่เฮียแจ้งไปตอนต้นนะครับเนเธอร์แลนด์นะครับตอนนี้ฉกฉวยความได้เปรียบครับจากการเล่นสองเกมมีสี่คะแนนนะครับก็อยู่ในอันดับจ่าฝูงนะครับก็เกาะอยู่กับเอกวาดอร์นะในขณะที่กาตาร์เนี่ยสองเกมแพ้รวดเขาตกรอบแล้วนะครับเขาไม่มีโอกาสเข้ารอบนะนั้นนี้ก็ต้องเล่นตามสปิริตอย่างเดียวครับแล้วก็เล่นตามเสียงเชียร์อย่างเดียว ไปดูผลงานการพบเจอกันหลังๆครับคู่นี้นะครับไม่ได้ถูกบันทึกไว้นะครับว่าพบเจอกันมาก่อนนะครับนัดนี้เป็นเกมแรกนะครับไปดูผลงานหกเกมหลังของทั้งสองทีมกันก่อนเลยแล้วกันครับเนเธอร์แลนด์ครับหกเกมหลังนะครับชนะสี่เสมอสองแพ้ศูนย์นะครับอ่าหกเกมหลังของเขาเนี่ยอยู่ใน World Cup สองเกมนะครับก็คือเสมอหนึ่งและก็ชนะหนึ่งนะครับอ่าชนะเกมแรกเซเนกัล สองศูนย์ แล้วก็เสมอเอกวาดอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นเล่นเนชั่นลีกมาถือว่าผลงานดีเลยทีเดียวครับชนะเบลเยียม หนึ่งศูนย์ ชนะโปแลนด์ สองศูนย์ ชนะเวลส์ สามสอง นะครับก่อนจะมาฟุตบอลโลกนะครับในขณะที่หกเกมหลังของกาตาร์เนี่ย ก็ อยู่ในฟุตบอลโลกสองเกมนะครับเป็นการแพ้รวดนะครับแพ้เซเนกัล หนึ่งสาม แพ้เอกวาดอร์ ศูนย์สอง ครับแต่ว่า ก่อนที่เขาจะเล่นฟุตบอลโลกเนี่ยเขาอุ่นเครื่องเขาอุ่นเครื่องอย่างร้อนแรงมากเลยนะครับชนะทั้งสี่เกมรวดเลยครับชนะแอลเบเนียชนะปานามาชนะฮอนดูรัสแล้วก็ชนะกัวเตมาลานะครับถือว่าเวลาอุ่นเครื่องเนี่ยสุดยอดเลยทีเดียวนะแต่พอลงสนามจริงแล้วเนี่ยสู้ทีมที่แข็งแกร่งกว่าไม่ได้นะครับสำหรับกาตาร์นะครับไปดูแฮนดิแคปคู่นี้นะครับแฮนดิแคปคู่นี้นะครับอยู่ที่เนเธอร์แลนด์ลูกครึ่งนะครับและเฮียเช็คมาล่าสุดเนี่ยลูกครึ่งนะบวกสิบแล้วครับโอ้ลูกครึ่งน้ำน้อยนะครับเผื่อจะไหลไปลูกครึ่งควบสองแล้วนะครับสำหรับ เนเธอร์แลนด์ที่ต่อกาตาร์นะครับอ่าอ่ะเฮียขออิงที่ราคาลูกครึ่งควบสองแล้วกันนะครับ ลูกครึ่งควบสองครับเพื่อนๆครับกับฟอร์มปัจจุบันครับแน่นอนเนเธอร์แลนด์เนี่ยยังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเกมรุกค่อนข้างฝืดๆนะครับแต่ว่าชั่วโมงนี้นาทีนี้นะครับเชียร์กาตาร์ไม่ลงจริงครับเพราะกาตาร์เนี่ยฟุตบอลยังไม่มีทรงนะครับเฮียยังมองว่ากาตาร์เนี่ยยังไม่ดีพอในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับยังสู้ทีมที่แข็งแกร่งนะครับที่เข้ามาแข่งขันในทัวร์นาเมนต์เนี่ยไม่ได้นะครับอย่างในกลุ่ม A เนี่ยเขาดูด้อยกว่าเขาเพื่อนเลยครับนะดูด้อยกว่าทั้งเอกวาดอร์และเซเนกัลนะครับจากผลงานที่แพ้มาในสองเกมล่าสุดและเกมเนี่ยมาเจอทีมที่แข็งแข็งแกร่งที่สุดของกลุ่มอย่างเนเธอร์แลนด์นะครับเฮียก็มองว่าไม่น่าจะต้านทานเนเธอร์แลนด์ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนเธอร์แลนด์ต่อราคาไหนก็ต้องต่อนะครับเฮียขอฝากไว้ที่เนเธอร์แลนด์และมั่นใจว่าเนเธอร์แลนด์ถล่มกาตาร์เจ้าภาพได้ไม่ยากเย็นนักนะครับ ไปที่คู่ที่สามสำหรับค่ำคืนนี้ครับคู่ที่สามในกลุ่ม B นะครับคู่ระหว่างทีมชาติอิหร่านพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับเตะตอนตีสองตรงนะครับ คู่นี้นะไปดูสภาพตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมก่อนเลยแล้วกันครับอิหร่านนะครับเล่นระบบ สี่ สอง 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 นะครับผู้รักษาประตูนะครับใช้ทางด้านของเซเยตโฮสเซนี แผงกองหลังทั้งสี่คนครับแบ็คขวานะครับเป็นทางด้านของลามินเลเชเอียนคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะเป็นทางด้านของมอเตซ่าปูลาลิกายียืนกับทางด้านของมาจิตฮอสไซนีในขณะที่แบ็กซ้ายนะครับเป็นทางด้านของมิลานโมฮัมมาดีครับ มิดฟิลด์ตัวรับสองคนนะครับซาอิดอิสโตลาฮียืนกับทางด้านของลูเบเซสมีมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับสองคนครับใช้ทางด้านของอาลีโกลิซาเดยืนกับทางด้านของเอซานฮัสซาฟี เกมรุกทั้งสองคนครับเกมอาแถงในแผงกองหน้านะครับซาดาอัสมูนยืนกับทางด้านของเมดี้ทาริมีครับอ่าก็ถือว่า ตัวผู้เล่นครบๆนะครับสำหรับอิหร่านนะครับไปดู สี่ สาม สาม ของทีมชาติสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นแมตต์เทอร์เนอร์อยู่นะครับแผงกองหลังทั้งสี่คนครับแบ็คขวาเป็นเซจิโอเดสครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับวอลเกอร์ซิมเมอร์แมนยืนกับทางด้านของทิมรีมในขณะที่แบ็กซ้ายนะครับเป็นทางด้านของแอนโทนีโรบินสัน มิดฟิลด์สามคนนะครับใช้ทางด้านของเวสตันแมคเคนนี่ยืนกับทางด้านของไทเลอร์อดัมและอีกหนึ่งคนนะเป็นทางด้านของยูนุสมุสซานะครับ เกมรุกทั้งสามคนครับริมเส้นทางด้านฝั่งขวาเป็นเทอร์โมทีเวอาริมเส้นทางด้านฝั่งซ้ายเป็นคริสเตียนปูลิสิตครับในขณะที่หน้าเป้านะครับใช้ทางด้านของโจซัวซาเจนอ่ะก็ถือว่า พร้อมๆนะตัวผู้เล่นก็ถือว่าพร้อมๆแล้วก็เป็นตัวผู้เล่นหลักๆเดิมๆนะครับที่ใช้มาในสองเกมที่ผ่านมานั่นเองนะครับคู่นี้นะครับอ่าเป็นนัดที่สามของกลุ่มนะครับอ่าลุ้นเข้ารอบตกรอบนะอยู่ในกลุ่ม บี ได้กันนะครับอ่าอิหร่านนะครับอ่าอยู่ในอันดับที่สองของตารางนะครับอ่าเล่นมาสองเกมเนี่ยเขาชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับอ่ามีสามคะแนนในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเล่นมาสองเกมเนี่ยเขาเสมอมาทั้งสองเกมเลยนะครับก็ถือว่าเหนียวแน่นนะครับแพ้ยากแต่ก็ชนะยากนะครับอ่าอิหร่านนะครับอยู่ในอ่าฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับเก็บได้สามคะแนนก็จากเกมล่าสุดนะครับที่ชนะทีมชาติเวลมาได้สองประตูต่อศูนย์อย่างน่าชื่นชมเลยทีเดียวครับ ไปดูผลงานการพบเจอกันมานะครับคู่นี้พบเจอกันเนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกไว้นะครับแสดงว่านัดนี้จะเป็นนัดแรกที่การพบเจอกันนะครับระหว่างอิหร่านกับทางด้านของสหรัฐอเมริกานะครับหกเกมหลังของอิหร่านซะหน่อยแล้วกันครับอ่าหกเกมหลังเนี่ยอยู่ใน World Cup สองเกมก็แพ้หนึ่งชนะหนึ่งนะครับส่วนก่อนหน้านั้นเล่นอุ่นเครื่องอ่าอุ่นเครื่องมานะครับก่อนจะมาฟุตบอลโลกเนี่ยเขาก็แพ้ตูนิเซีย ศูนย์สอง ชนะนิคารากัว หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่าฟอร์มกลางๆนะครับสำหรับทีมชาติอิหร่านนะครับไปดูหกเกมหลังสุดของสหรัฐอเมริกากันบ้างครับสหรัฐอเมริกานะครับหกเกมหลังเนี่ยอยู่ใน World Cup สองเกมนะครับเสมอสองเกมนะครับเหมือนที่เฮียบอกไปนะครับในขณะที่ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องเนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเสมอซาอุดิอาระเบีย ศูนย์ศูนย์ แล้วก็แพ้ทีมชาติญี่ปุ่นมา ศูนย์สอง นะครับก่อนที่จะมาฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับถือว่า อ่าเหนียวแน่นไหมก็กลางๆนะครับเล่นหกเกมหลังเขาชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หนึ่งนะครับก็ถือว่า ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะสำหรับสหรัฐอเมริกาครับ ไปดูแฮนดิแคปคู่นี้กันดีกว่าครับแฮนดิแคปคู่นี้นะครับอยู่ที่อาสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ราคาปอนด์ครับหรือว่าอาจจะไหลไปถึงครึ่งลูกนะเฮียมองมาที่ล่าสุดเนี่ยราคาว่าปอน้ำน้อยนะครับเป็นครึ่งลูกที่น้ำจะพอสมเหตุสมผลเลยนะครับครึ่งลูกอยู่ที่น้ำบวกสิบนะครับในขณะที่ปอเนี่ยมันเป็นปอบวกสิบแล้วนะครับสำหรับสหรัฐอเมริกานะครับเฮียขอดึงราคาที่ครึ่งลูกของสหรัฐอเมริกามาสักหน่อยแล้วกันนะครับคู่นี้นะครับเฮียมองอย่างนี้ครับว่าสหรัฐอเมริกาในเกมรุกเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ระบบทีมเนี่ยเขาเล่นเหนียวแน่นก็จริงครับเสียประตูยากแต่ว่าเขาก็ไปฝืดที่เกมรุกนะครับในขณะที่อิหร่านเนี่ย เป็นฟุตบอลเกมขยันนะเป็นฟุตบอล pressing นะครับนัดที่แล้วที่เล่นกับเวลเนี่ยก็ใช้ความอดทนนะครับต่อกรกับเวลได้ค่อนข้างดีและก็ทีเด็ดอยู่ในท้ายเกมนะครับยิงสองลูกชนะเวลได้อย่างน่าภูมิใจเลยทีเดียวนะครับทีมตัวแทนจากทวีปเอเชียนะครับเล่นเป็นฟุตบอลที่อดทนนะครับรัดกุมแล้วก็ pressing ได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เกมรุกก็ค่อนข้างไว้ใจได้นะครับ คู่นี้เฮียมองอย่างนี้แล้วกันครับในเมื่อสหรัฐอเมริกามาต่อนะครับเฮียขอลองไว้ที่ทีมชาติอิหร่านครับมั่นใจว่าคุณเนี่ยมีโอกาสออกเสมอก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับแต่ว่า ถ้าอิหร่านจะพลิกชนะเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะว่าอิหร่านเป็นทีมที่ค่อนข้างระบบค่อนข้างดีนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเฮียยังมองว่าเขากลางๆจนเกินไปนะครับเขายังไม่มีลูกทีเด็ดที่ขาดอะไรนะครับยังมองว่านั้นเนี่ยเต็มที่นะครับก็เสมอนะครับเฮียยังมองว่าสหรัฐอเมริกาไม่สามารถเอาชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียขอเชียร์ทีมชาติอิหร่านแล้วกันนะครับ ไปดูคู่ดึกครับคู่สุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับคู่ของทีมชาติเวลส์พบกับทีมชาติอังกฤษนะครับเตะตีสองตรงเช่นเดียวกับคู่แรกนะครับเช่นเดียวกับคู่ของอิหร่านกับสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ในกลุ่ม B กลุ่มเดียวกันนะครับไปดูสภาพตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีมครับเวลส์นะครับเล่น สาม สี่ สาม นะครับผู้รักษาประตูใช้แดนนี่วอร์ดเช่นเคยนะครับแผงกองหลังทั้งสามคนนะครับใช้ทางด้านของเอ่อโจโรดอนยืนกับทางด้านของคริสเมดแคมและอีกหนึ่งคนเป็นเบนเดวิส แผงมิดฟิลด์สี่คนครับริมเส้นฝั่งขวาเป็นคอนเนอร์โรเบิร์ต คู่กลางนะครับอารอนแรมซี่ยืนกับทางด้านของอีธานแอมพาดูในขณะที่ทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายเป็นเนโกวิลเลียมครับแผงเกมลุกนะครับสามตัวนะครับโหดๆเลยนะครับแกเรตเบลยืนกับทางด้านของคีเฟอร์มัวครับแล้วก็กระชากอยู่ริมเส้นด้านฝั่งด้านซ้ายนะครับเป็นแดเนียลเจมส์นะครับ ไปดู สี่ สาม สาม ของทีมชาติอังกฤษกันบ้างครับผู้รักษาประตูยังคงเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดอยู่นะครับขึ้นมาที่แผงกองหลังครับทั้งสี่คนครับแบ็คขวาเป็นคีแลนทิเปีย คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับจอห์นสโตนยิงกับทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายนะครับแฮร์รี่แม็กควายแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับในขณะที่แบ็คซ้ายเป็นลุคชอลอยู่นะครับ มิดฟิลด์ทั้งสามคนครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันยืนกับทางด้านของดีแคนไลส์ครับแล้วก็อีกคนเป็นเมสันเมาส์เกมลุกครับบูกาโยซาก้ายืนกับทางด้านของแฮร์รี่เคนครับและริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับคงต้องเลือกใช้ฟิลโฟเดนบ้างแล้วครับอย่างนัดที่แล้วนะครับใช้ทางด้านของเอ่อมาคัสแรดฟอร์ดนะครับหรือใช้ของลาฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยไม่ work นะครับอ่าเก็บ ฟิลโฟเดนไว้ไม่ใช้ครับนัดนี้โฟเดนน่าจะมีโอกาสได้เฉิดฉายบ้างนะครับ ตารางคะแนนในคู่นี้นะครับของกลุ่ม B นะครับอังกฤษนะครับอยู่ที่จ่าฝูงนะครับเล่นมาสองเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับอ่ามีที่สี่คะแนนในขณะที่เวลเนี่ยแย่เลยทีเดียวครับเสมอหนึ่งและก็แพ้หนึ่งนะครับก็เกมล่าสุดของเวลเนี่ยแพ้ทางด้านของอิหร่านมานะครับศูนย์ประตูต่อสองในขณะที่เกมแรกเสมอสหรัฐอเมริกา หนึ่งหนึ่ง นะครับ ไปดูผลงานการพบเจอกันเล็กซะเล็กน้อยแล้วกันครับสำหรับคู่นี้นะครับอ่าคู่นี้พบเจอกันมาเนี่ยรวมทั้งหมดเจ็ดครั้งนะครับแต่เจ็ดครั้งที่พบเจอกันมาเนี่ยอังกฤษชนะรวดนะครับถือว่าเป็น งูแพ้งูเหลือมแพ้เชือกกล้วยเลยทีเดียวครับสถิติเนี่ยมันแพ้ทาง ไปทั้งหมดเลยนะครับอังกฤษเนี่ยผูกขาดผูกปีชนะทางด้านของเวลมาทั้งหมดเลยครับอังกฤษชนะได้ถึงเจ็ดเกมรวดเลยทีเดียวนะครับไม่เคยเสมอแล้วก็ไม่เคยพลาดท่าแพ้ให้กับเวลเลยนะ ไปดูผลงานหกเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันดีกว่าครับเวลส์ครับหกเกมหลังสุดเนี่ยเสมอสองแพ้สี่นะครับไม่ดีเลยนะครับอ่าเสมอสองแพ้สี่นะครับหกเกมหลังสุดเนี่ยเขาอยู่ในฟุตบอลโลกสองเกมนะครับก็คือเสมอหนึ่งเกมกับแพ้หนึ่งเกมนะครับในขณะที่ก่อนนั้นเนี่ยเล่นเนชั่นลีกก่อนที่จะมาที่จะฟุตบอลโลกเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับแพ้โปแลนด์ ศูนย์หนึ่ง แพ้เบลเยียม หนึ่งสอง แพ้เนเธอร์แลนด์ สองสาม นะครับก็ถือว่า ผลงานไม่ดีครับไม่ชนะใครเลยแล้วกันครับเวลส์ถือว่าฝืดเลยทีเดียวนะครับในขณะที่หกเกมหลังสุดของทีมชาติอังกฤษครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองนะครับเกมที่ชนะก็อยู่ในเวิลด์คัพนะครับชนะอิหร่านมา หกสอง นะครับแล้วก็เกมล่าสุดเสมอสหรัฐอเมริกา ศูนย์ศูนย์ ก่อนหน้านั้นเล่นเนชั่นลีกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับอังกฤษเสมอเยอรมัน สามสาม แพ้อิตาลี หนึ่งศูนย์ แพ้ฮังการี ศูนย์สี่ นะครับก็ถือว่า ผลงาน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยจะชนะใครครับสำหรับอังกฤษนะครับ ไปดูแฮนดิแคปคู่นี้กันสักหน่อยแล้วกันครับแฮนดิแคปคู่นี้นะครับอยู่ที่อังกฤษต่ออยู่ที่หนึ่งลูกนะครับก็ถือว่าต่อเยอะประมาณนึงเลยทีเดียวนะครับต่อที่หนึ่งลูกครับก็หนึ่งลูกน้ำกลางๆกำลังดีนะครับเฮียขอลูกที่ขอเลือกที่ราคาหนึ่งลูกแล้วกันนะครับ คู่นี้ครับดูยากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเวลส์กับอังกฤษนะครับเพราะว่ามองว่าอังกฤษตอนนี้เขามีสี่คะแนนนะครับถ้านัดนี้เขาแค่เสมอเขาก็เข้ารอบได้นะครับเขาก็เข้ารอบได้ได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับเพราะว่าประตูได้เสียเขาเขาเก็บมาค่อนข้างเยอะนะครับจากนัดที่ถล่มอิหร่านมาหกประตูต่อสองนะครับในขณะที่เวลเนี่ยต้องชนะสถานเดียวเท่านั้นนะครับถึงที่จะมีหวังเข้ารอบนะครับคู่นี้โดยโดยสถานการณ์ปัจจุบันครับเฮียขออ่านเกมแบบนี้แล้วกันนะครับว่า อังกฤษต่อหนึ่งลูกก็ถือว่าต่อแพงนะครับแต่เฮียมองว่านัดนี้ เวลจะบุกนะครับเพื่อหวังเข้ารอบแต่ด้วยความที่เวลบุก หวังเข้ารอบเนี่ยครับอ่ามิดอ่าแผงกองกลางมันก็จะรั่วกองหลังมันก็จะรั่วนะครับและเวลไม่ใช่ทีมที่บุกและได้น้ำได้เนื้อเท่าไหร่นะครับทีมจากสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยเวลยังเล่นได้ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเฮียมองว่ายิ่งเวลยิ่งบุกยิ่งไม่เข้าทางอังกฤษครับเพราะฉะนั้นอังกฤษต่อหนึ่งลูกเนี่ย มันก็เหนื่อยนิดนึงนะแต่เฮียก็ยังเชื่อว่าอังกฤษชนะได้นะครับชนะตรงที่เกมสวนแล้วครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เฮียขอต่อไปที่ทีมชาติอังกฤษแล้วกันนะครับมั่นใจว่าอังกฤษมีทีเด็ดที่ขาดที่ดีกว่าเวลนะครับเอาชนะเวลได้ไม่ยากจนเกินไปนะครับ อ่ะครบถ้วนทั้งสี่คู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับเฮียขอสรุปให้เพื่อนฟังอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันครับสี่คู่นะครับนัดสุดท้ายของกลุ่ม A และกลุ่ม B นะครับ สองคู่แรกนะครับอยู่ในกลุ่ม A นะครับตอนสี่ทุ่มตรงนะครับทีมชาติเอกวาดอร์พบกับทีมชาติเซเนกัลเอกวาดอร์ต่อปอนะครับต่อเอกวาดอร์ไปได้เลยนะครับ คู่ที่สองครับทีมชาติเนเธอร์แลนด์พบกับทีมชาติกาตาร์นะครับสี่ทุ่มตรงเช่นเดียวกันนะครับเนเธอร์แลนด์ต่อลูกครึ่งควบสองครับต่อเนเธอร์แลนด์ไปได้เลยครับกาตาร์ไม่มีอะไรมาต้านทานได้แน่นอนนะครับคู่ที่สามนะครับอยู่ในกลุ่ม B นะครับอ่าตอนตีสองตรงครับทีมชาติอิหร่านพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาทีมชาติสหรัฐอเมริกาต่อครึ่งลูกนะครับลองทีมชาติอิหร่านเป็นทีเด็ดได้เลยนะครับในขณะที่คู่สุดท้ายครับตีสองตรงเช่นเดียวกันนะครับทีมชาติเวลส์พบกับทีมชาติอังกฤษครับทีมชาติอังกฤษต่อหนึ่งลูกต่อทีมชาติอังกฤษไปได้เลยนะครับ ครับครบถ้วนทั้งสี่คู่สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังเฮียหมามาตลอดทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกนะครับแล้วก็ตลอดมานะครับเฮียหมายังมีทัศนฟุตบอลดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับให้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อฝากเพื่อนๆวิเคราะห์อีกช่องทางนึงครับเพื่อประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับในการเชียร์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้แล้วกันนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับกดติดตามลิงก์ด้านล่างหรือลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยครับในนั้นยังมีข้อมูลที่ดียังมีรายละเอียดสุด exclusive รอเพื่อนๆอยู่อีกมากมายนะครับติดตามไปได้เลยแล้วกันนะครับ อ่ะวันนี้ครบถ้วนแล้วกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกครั้งทุกๆท่านอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปแล้วกันนะครับวันนี้เฮียหมาลาแล้วครับสวัสดีครับ
Wow.